สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง Goal Insight เป็นยังไงกันบ้างครับกับทีเด็ดที่เราได้ให้ไปเมื่อวาน ใครตามคู่ไหนบ้างรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ส่วนวันนี้ก็มีฟุตบอลประจำวันที่ หก มิถุนายน สองห้าหกแปด วันนี้บอลเตะด้วยกันหลายคู่เลยนะครับ ทางเราจะวิเคราะห์มาให้ สี่ คู่ด้วยกัน โดยเริ่มต้นที่คู่แรกเป็นการพบกันระหว่าง พี เค สามสิบห้า วันต้าปะทะกับ ที พี เอส ตูคู คู่ถัดมานะครับเป็นศึกระหว่าง เอ เค นัส ปะทะกับ เอส ซี ละตี คู่ถัดไปนะครับเป็นการพบกันระหว่าง เซโรมอนเตวิเดโอปะทะกับ ซี เอ River Plate และคู่สุดท้ายเป็นศึกระหว่าง คิซิลคัม ซาราฟชอน ปะทะกับ โซลัส อูกัส
วันนี้ครับ Goal Inside มีกิจกรรมดีๆ มาแจก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เป็นกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฟรีวันละสิบตัวเลยครับ ส่วนเงื่อนไขของกิจกรรมนั้น เพียงแค่ท่านกดถูกใจคลิปนี้ กดถูกใจช่องวิเคราะห์บอล Goal Inside และข้อสุดท้าย เพียงแค่ท่านทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้ ว่าจบสกอร์ที่เท่าไหร่ ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับ สามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลย สิบท่านแรกที่ทายถูกนะครับ จะได้เสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฟรีหนึ่งตัวไปเลย โดยท่านสามารถเลือกเสื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนปีอะไร ท่านสามารถติดตามผลผู้โชคดีได้ที่คอมเมนต์ โดยที่จะมีทีมงานของ Goal Inside ไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดการรับเสื้ออีกทีนะครับ อย่ารอช้านะครับทุกท่าน
เรามาเริ่มบทวิเคราะห์กันเลยนะครับ มาที่คู่แรกเลย เป็นการพบกันระหว่าง พี เค สามสิบห้า วันต้า จะเปิดบ้านรับการมาเยือนจาก ที พี เอส ตูคู พี เค สามสิบห้า วันต้านะฮะ ปัจจุบันที่ ห้า ของตารางโดยแข่งมาแล้ว แปด นัด ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบเอ็ด เสียไป หก ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สอง เสมอ สาม ส่วนทางฝั่ง ที พี เอส ตูคูนะฮะ ปัจจุบันที่ หนึ่ง ของตารางโดยแข่งมาแล้ว แปด นัด ชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ ยี่สิบสาม เสียไป สิบสอง ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ
ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง
คู่นี้ Head to Head เคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็น พี เค สามสิบห้า วันต้าที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้ง ที พี เอส ตูคูเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เสมอไป สอง ครั้ง มาเช็คความพร้อมกันหน่อยนะครับ พี เค สามสิบห้า วันต้า เจ้าบ้านเกมล่าสุดเพิ่งไปเสมอกับจิปโพมา หนึ่งต่อหนึ่ง สภาพทีมเกมนี้นะครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของผู้เล่น พี เค สามสิบห้า วันต้าจะมา หก สี่ สาม สาม แนวรับจะใช้เป็นคาโลลาซาเนน โยนัสซันแมน แดนกลางใช้เป็นเอมิลปัลลัส แม็กซิโม โตโรเนน ส่วนรั่วใช้เป็นแซมบ้าซิลล่า ส่วน ที พี เอส ตูคูนะฮะ เกมล่าสุดเพิ่งไปชนะ เอ เค นัสมา สองต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้นะครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของผู้เล่น ที พี เอส ตูคูจะมา หก สาม สี่ สาม แนวรับมาใช้เป็นออสการ์ฮักสตอม อาโปบอนสตอม แดนกลางใช้เป็นออสการ์ดาวฟอร์ด ลัสเซ่อีโคเนน ส่วนรั่วใช้เป็นมีก้าคาอุปปิล่า คู่นี้นะครับเป็น พี เค สามสิบห้า วันต้าที่ดูดีกว่านะครับจาก Head to Head ที่เจอกันมาโดยชนะไปได้มากกว่า ฟอร์มปัจจุบันฮะ พี เค สามสิบห้า วันต้าเพิ่งไปเสมอในเกมล่าสุด ส่วนทาง ที พี เอส ตูคูนะฮะเกมล่าสุดเพิ่งไปชนะมา เกมนี้รู้มาทาง ที พี เอส ตูคูนะครับเพราะมีฟอร์มวันที่ดีนะฮะเพิ่งไปชนะมาเอาชนะมาได้สองเกมติดต่อกัน เกมเยือนทำได้ดีนะครับ เอาชนะมาได้ สามจากสี่ เกมที่ออกไปเยือน ส่วนทาง พี เค สามสิบห้า วันต้านะฮะ ฟอร์มวันเพิ่งไปเสมอมา โดยเสมอมา สอง เกมติดต่อกัน เกมในบ้านดีนะครับ เอาชนะมาได้ สอง เกมติดต่อกันในบ้าน แต่รู้ไปทางทีมเยือนมากกว่านะครับ เกมนี้คิดว่าจะเป็น ที พี เอส ตูคูที่เอาชนะไปได้ สกอร์ที่คาด พี เค สามสิบห้า วันต้าแพ้ ที พี เอส ตูคู หนึ่งต่อสอง มาต่อคู่ที่สองนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง เอ เค นัทจะเปิดบ้านรับการไปเยือนจาก เอฟ ซี ลาตี ปัจจุบันนะฮะ เอ เค นัทอยู่ที่ สี่ ของตารางโดยแข่งมาแล้ว แปด นัด ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงได้ สิบหก เสียไป สิบสอง ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ
ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง
ส่วนทางฝั่ง เอฟ ซี ลาตีนะฮะ ปัจจุบันที่ สอง ของตารางโดยแข่งมาแล้ว แปด นัด ชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบสี่ เสียไป แปด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง คู่นี้ Head to Head เคยเจอกันมา สี่ ครั้งนะครับ เป็น เอฟ ซี ลาตีที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้ง แล้วก็เสมอไป สอง ครั้ง มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะฮะ เอ เค นัทเพิ่งไปแพ้ ที พี เอส ทูคูมา สองต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้นะครับ จะไม่มีลูคัส เคาแมน ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เอ เค นัทจะมา หก สี่ สาม สาม นารับจะใช้เป็นลูปพัคเนน ยาซีน ดาอุซี่ แดนกลางใช้เป็นดาวิด อักโบ โรบินซิส ส่วนนารุจะใช้เป็นยากอฟ กอตเบิร์กมาดูทางฝั่ง เอฟ ซี ลาตีกันบ้างนะฮะ เอฟ ซี ลาตีเพิ่งไปชนะ เจ เอ พี เอส มา สองต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้นะครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของผู้เล่น เอฟ ซี ลาตีจะมาแบบ ห้า สี่ หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นโทเบียส คาคูซอฟสกี้ อูกุสโต มาติม แดนกลางใช้เป็นอัสลา เปลโตล่า เอริก โอเต็ง ส่วนแนวรุกจะใช้เป็นออสโซ โคกินสเนน คู่นี้นะครับเป็น เอฟ ซี ลาตีที่ดูดีกว่านะครับ จาก Head to Head ที่เจอกันมาโดยชนะไปได้มากกว่า ฟอร์มปัจจุบันนะฮะ เอฟ ซี ลาตีเพิ่งไปชนะมาในเกมล่าสุด ส่วนทาง เอ เค นะนะฮะเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้มา เกมนี้รู้มาทาง เอฟ ซี ลาตีนะครับ เพราะมีฟอร์มวันที่ดีนะฮะ เอาชนะมาได้ สามจากสี่ เกม เกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เอาชนะมาได้แค่ หนึ่งจากสาม เกมที่ออกไปเยือน ส่วนทางฝั่ง เอ เค นะนะฮะ ฟอร์มวันเพิ่งไปแพ้มาไม่ชนะใครมา สอง เกมแล้ว เกมในบ้านเอาชนะมาได้แค่ สองจากสี่ เกมนะครับ แอบลุ้นไปทางทีมเยือนนะครับ เกมนี้คิดว่าจะเป็น เอฟ ซี ลาตีที่เอาชนะไปได้ สกอร์ที่คาด เอ เค นัทแพ้ เอฟ ซี ลาตี ศูนย์ต่อสอง มาที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเซโรมอนเตวิเดโอจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจาก ซี เอ River Plate เซโรมอนเตวิเดโอนะฮะ ปัจจุบันที่ สิบเอ็ด ของตารางโดยแข่งมาแล้ว สิบสี่ นัด ชนะ สาม เสมอ หก แพ้ ห้า ยิงได้ สิบสอง เสียไป สิบเจ็ด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ เสมอ สอง แพ้ สาม ส่วนทางฝั่ง ซี เอ River Plate นะฮะ ปัจจุบันที่ สิบหก ของตารางโดยแข่งมาแล้ว สิบห้า นัด ชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ เก้า ยิงได้ สิบ เสียไป ยี่สิบ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สอง แพ้ สาม คู่นี้ Head to Head เคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็น ซี เอ River Plate ที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้ง เซโรมอนเตวิเดโอเอาชนะไปได้ สอง ครั้งแล้วก็เสมอไป หนึ่ง ครั้ง มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะฮะ เซโรมอนเตวิเดโอเจ้าบ้านเพิ่งไปแพ้มอนเตวิเดโอวันเดอร์เรอร์มา สองต่อหนึ่ง สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีโจนาธานอิสราบาซาลที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เซโรมอนเตวิเดโอจะมา หก สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมาใช้เป็นไมโคเอลวีอาเอมิเดโนอาวาเลสแดนกลางใช้เป็นเอมานูเอลคูเอโยอากุสติน มิรันดา ส่วนอารุใช้เป็นนิโคลัส ซินเวสเต้ มาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะฮะ ซี เอ River Plate เพิ่งไปแพ้ดีเฟนเซอร์มา สองต่อหนึ่ง สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่เมาโลเอสโตที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ ซี เอ River Plate จะมา หก สี่ สี่ สอง นะครับมาใช้เป็นนิโคลัส ลาโมส คริสเตียน อาเมดา แดนกลางใช้เป็นมาเตียส อันฟอนโซ ฟาคุนโด โดเลออน ส่วนอารุใช้เป็นฮวานคูส คู่นี้นะครับเป็นเซโรมอนเตวิเดโอที่ดูดีกว่านะครับจาก Head to Head ที่จะมาเดินชนะไปได้มากกว่า ฟอร์มปัจจุบันนะฮะเซโรมอนเตวิเดโอเพิ่งไปแพ้ในเกมล่าสุด ส่วนทาง ซี เอ River Plate นะฮะเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้มาเช่นกัน เกมนี้รู้ไปทางเซโรมอนเตวิเดโอนะครับเพราะเล่นในบ้านนะมีความได้เปรียบ ฟอร์มปัจจุบันเพิ่งไปแพ้มานะฮะเกมในบ้านไม่ค่อยดีนะครับไม่ชนะใครมาสองเกมแล้วในบ้าน ส่วนทาง ซี เอ River Plate นะฮะฟอร์มปัจจุบันเพิ่งไปแพ้มาโดยแพ้มาสี่เกมติดต่อกัน เกมเยือนไม่ดีนะครับแพ้มาสามเกมติดที่ออกไปเยือนแอบลุ้นไปทางเจ้าบ้านมากกว่านะครับเกมนี้คิดว่าจะเป็นเซโรมอนเตวิเดโอที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ สกอร์ที่คาดเซโรมอนเตวิเดโอชนะ ซี เอ River Plate หนึ่งต่อศูนย์ มาที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นการพบกันระหว่างคีซิลคัมซาราฟชอนจะเปิดบ้านรับการมาจากโซลัสอูสการ์ดปัจจุบันนะฮะคีซิลคัมซาราฟชอนนะฮะอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางโดยแข่งมาแล้ว สิบ นัด ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า ยิงได้ สิบเอ็ด เสียไป สิบเก้า ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ
ชนะสอง เสมอหนึ่ง แพ้สอง
ส่วนทางฝั่งโซลัสอุสกัสนะฮะปัจจุบันที่ สิบสอง ของตารางโดยแข่งมาแล้ว สิบ นัด ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า ยิงได้ สิบ เสียไป สิบ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม คู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอมา ห้า ครั้งนะครับ เป็นโซลัสอุสกัสที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้ง พิชิวคัมซาลัสชอนเอาชนะไปได้ สอง ครั้งแล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง ครั้ง มาดูความพร้อมฝั่งเจ้าบ้านนะฮะ คิชิวคัมซาลัสชอนเพิ่งไปแพ้ไดนาโมซามาคัสมา สามต่อสอง สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของผู้เล่น คิชิวคัมซาลัสชอนจะมา หก สี่ ห้า หนึ่ง นำมาใช้เป็นดิวช็อตโคมิลอฟ นิโคล่าคัมบูโรวิช แดนกลางใช้เป็นจาบา จิกาอุริ อาเรนมาโซวิช ส่วนอนุใช้เป็นโรแมนปาปาริก้า มาทางฝั่งโซลัสอุสกัสกันบ้างนะฮะ โซลัสอุสกัสเพิ่งไปแพ้ เอฟ ซี ปักต้าคอมา สองต่อหนึ่ง สภาพทีมเกมนี้ครับจะไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของผู้เล่น โซลัสอุสกัสจะมา หก สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วมาใช้เป็นดิวช็อตจูเวีย วลาดิเมียร์บูบัญญา แดนกลางใช้เป็นจาชัวอามิซอฟ คูโมยุนมินโช อิมินอฟ ส่วนอนุใช้เป็นมูรอตเบกโบโบโจนอฟ คู่นี้นะครับเป็นคิชิวคัมที่ดูดีกว่านะครับจาก head to head เจอกันมาโดยชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะฮะคิชิวคัมเพิ่งไปแพ้ในเกมล่าสุด ส่วนทางโซลัสอุสกัสนะฮะเพิ่งไปแพ้มาเช่นกัน เกมนี้รู้ไปทางคิชิวคัมชาลับชอนนะฮะพอเล่นในบ้านทำให้ความได้เปรียบ ฟอร์มปัจจุบันเพิ่งไปแพ้มานะฮะเกมในบ้านทำได้ดีนะครับเอาชนะมาได้สองจากสามเกม ส่วนทางโซลัสอุสกัสนะฮะเพิ่งไปแพ้มาในเกมล่าสุด เอาชนะมาได้แค่หนึ่งจากห้าเกม เกมเยือนไม่ดีนะครับแพ้มาสามเกมติดที่ออกไปเยือนแอบลุ้นไปทางเจ้าบ้านนะครับเกมนี้คิดว่าจะเป็นคิชิวคัมชาลับชอนที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ สกอร์ที่คาดคิชิวคัมชาลับชอนชนะโซลัสอุสกัสสองต่อหนึ่ง และนี่คือทั้งหมดของการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงกิจกรรมแจกเสื้อกันต่อเลยนะครับ โดยคู่ที่ผมจะเลือก เอฟ ซี ทุกท่านทายสกอร์นั่นก็คือศึกระหว่างคิชิวคัมซาลับชอนปะทะกับโซลัสอุสกัส อย่าลืมนะครับกติกาของเราต้องคอมเมนต์ทายผลก่อนมาเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับ ใครมาตอบที่หลังทายแต่ผู้ชนะไม่ได้ทายสกอร์ จะถือว่าผิดกติกาทันทีนะครับ เรากลับมาสรุปทีเด็ดที่ผมได้ให้ไปประจำวันนี้กันสักหน่อยนะครับ โดยคู่แรกที่ผมได้ให้ไปนั่นคือ พี เค สามสิบห้า วันต้าปะทะกับ ที พี เอส ตูคู คู่นี้ให้เป็น ที พี เอส ตูคูชนะไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง คู่ถัดมานะฮะเป็น เอ เค นัส ปะทะกับ เอส ซี ลาตี คู่นี้ให้เป็น เอฟ ซี ลาตีชนะไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ คู่ถัดไปนะฮะเป็นเซโรมอนเตวิเดโอปะทะกับ ซี เอ ริเวอร์เพจ คู่นี้ให้เป็นเซโรมอนเตวิเดโอชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ และคู่สุดท้ายเป็นคิชิวคัมซาลับชอนปะทะกับโซลัสอุสกัส คู่นี้ให้เป็นคิชิวคัมซาลับชอนชนะไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง
และนี่คือบทสรุปทั้งหมดที่ผมหยิบมาฝาก ยังไงถ้าผิดพลาดอะไรยังไง ตกหล่นอะไรยังไงไปบ้าง ก็บอกกันได้นะครับ จะได้ไปเก็บข้อมูลให้ละเอียดครบและเยอะที่สุดนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะครับ ยังไงวันนี้ขอให้ดูบอลให้มีความสุขทุกๆคน ถ้าใครนอนดึกนะครับ ส่วนใครที่นอนไม่ดึกก็ไม่เป็นไร ตื่นมาอัปเดตผลงานกันได้ ยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข โชคดี พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ